เด้อ
พี่เบียร์ใช่ไหมอ่ะน้องเบียร์
อืม
อะไรค่ะ
ตายแล้วมึง
สวยมาก
เขาแรดูสว่างกระจ่างใสนะ เขาแรดูสว่างกระจ่างใสนะ
แล้วยิวไปไหนเนี่ยพอ น้องเบียร์มายิวไปไหน
สวัสดีค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยสวัสดี
ฮะ
ค่ะ
จ้านั่งตรงนี้เลยจ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
า
สวัสดี
ะจำไม่ได้เมื่อกี้สวยเกิน
โอ้ยขอบคุณมาก
ตรงนี้ได้เลยจ้าเลยจ้าได้เลยจ้ามาตรงนี้เลยจะได้เห็นกัน
อันนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
มันคืออะไรคะ
อันนี้ก็เป็นโฟมล้างหน้าค่ะ เป็น cleansing ด้วย
อุ๊ย
เป็นมูสโฟม
ก็คือใช้แค่ตัวเดียวแบบล้างเครื่องสำอางได้เลย
อุ๊ย
ใช่ค่ะ อันนี้พี่โบนะคะ เป็นเจ้าของ product ด้วย
สวยจังเลยค่ะ
สวัสดีค่
ใช่ค่
เนาะ
โอ้
ะ
ะ
โหเกาหลีเวอร์
เพราะว่าจริงๆรู้จักกับน้องเบียร์เพราะว่าน้องเบียร์ไปทำจมูกที่โรงพยาบาลพี่โบ
โรงพยาบาลอะไรคะ
DCH Hospital ค่ะ ไม่ได้ทำที่เกาหลีนะทำที่ไทย
จริงเหรอพี่นึกว่าจมูกเกาหลีทั้งคู่เลย
ใช่ ใช่
นี่เดือนเดือนกว่าๆแล้ว
นี่เลย
ถึงว่าสวยขึ้นจนจำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆนะเมื่อกี้
เนาะ
ใช่เพราะตอนแรกอะเหมือนจำไม่ได้ใช่ไหมคะ
จำไม่ได้ก็เลยไม่ได้ทักขอโทษทีค่ะจำไม่ได้จริงๆนึกว่าแบบทีมงานของใครอะไรเงี้ยก็
สวย
ค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
ดูหน้าอะดูหน้าดู อืม
ซูมหน้าซูมหน้า
โอ้โห
อือหือ
อันนี้คือจมูกใหม่นะคะทุกคนก็ ถ้าใครยังไม่เคยเห็นหน้าใหม่นะคะ วันนี้ได้เห็นแล้ว
ครั้งแรกเลยเหรอ
<laughs> อันนี้ทำ
ไลฟ์แรกปะ
อันนี้ก็เคยไลฟ์แต่เผื่อแบบว่าบางคนอาจจะไม่เคยเห็นอะไรอย่างงี้ค่ะใช
ไม่ไกลยังไม่เห็น มาวันนี้ข่อโปรดีๆต้อนรับ โหเฮงใหม่
เออ
โงยโอ้ย
โหเฮงใหม่
<laughs> ได้ค่ะ
ปกติขายที่โรงพยาบาลอยู่ที่ 690 ค่ะ
วันนี้
วันนี้ไลฟ์คุณเจนนี่แล้วมากับน้องเบียร์ด้วย เหลือ 290
โอ้
โอ้ลดเยอะมาก
เท่านั้น จริงๆ เป็นร้านค้าใหม่ด้วย แล้วก็ครั้งแรกที่บัวมาไลฟ์วันนี้ตื่นเต้นมากบอกน้องเบียร์ว่าแบบมือเย็นใจสั่นเลยแต่น้องบอกว่าไม่เป็นไร
โอ้ อะไรสนุกสนุ
สนุกสนุกใช
เออต้องสนุก่กัน
กค่ะ เออก็
นี่ให้ดูน้องเบียร์ใกล้
เดี๋ยวจะล้างให้ดูเลย
ๆอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย
ใช่
เบียร์จะโชว์หน้าสดเลยเหรออุ้ยเลิศ
แน่นอนเดี๋ยวเบียร์ล้างให้ดูเลยเดี๋ยวให้เทียบเลยว่ามันล้างได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช
อ่ะ
เออ
เพราะว่าตัวเนี้ยสำหรับคนที่กลัวหน้าพังกลัวหน้าเป็นสิวนะ
่
ก่อนจะจับเวลาน่ะ
คะอ่อนโยน
เราเป็นนักร้องนะ
อ่
สักนิดนึง
มันก็ต้องแบบว่าร้องสดนิดนึงได้ปะ
า ลองด้วยกัน
เอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
ด้วยไม่รู้เหมือนกันเอาเพลงอะไรดีเพลงอะไรดี อ่า เพลงอะไรดีคะ
เขิน
เขินอ่ะ
<laughs> เอาเพลงอะไรดีอ่ะ
เขินมีคนบอกให้ร้องเพลงเห็นอยู่แวบๆเออ
เออ เรอตรงความอย่างนี้
เพลงอะไร
เอาเพลง
เอา
ดีอ่ะ
อะไรดีคะทุกคน
เพลงอะไรดีครับ
เอาเพลงอะไรดีเอา
เอา
น่ารัก
เพลงอะไรด
เพลง
น่ารักี
น่ารัก
สาวราม
สากลไง
น่ารักเหรอ
แล้วกันค่ะ
สากลที่เราร้องแบบว่าที่แจ้งเกิดเบียร์
อ๋อที่รายการ The Voice ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ ในครัวเงียบก่อน
ค่ะ ชื่อเพลง Back to December ใช่
ไอ้ลองร้องสิ
เฮ้ยเขินอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลอง ยังไงนะเขาเรียกว่าอะไรนะย้อนความทรงจำนิดนึงแล้วกันใช่
ลองสิ
I'm so glad you made time to see me. How's life? Tell me how's your family? I haven't seen them in a while. You've been good, busier than ever. With small talk, work and the weather. Your guard is up, and I know why. โอเคพอแค่นี้
โอ้ มึง
ร้องดีมาก
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เสียงสะกด
กูดูเป็นยีนด้อยไปเลยอ่ะทั้งหน้าทั้งเสียงอ่ะ
โอ้ย
ยินด้อยก็มา
เออ
มึงคิดได้ไง ยินด้อยเอาโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็ดโชว์กันเนาะ
จ้ะ
ลูกค้ามาเร็วเดี๋ยวเราจะจับเวลาให้นะ5 นาทีได้กดนะคะจาก690เหลือแค่290 บา
ว้าว
ทเขาบอกว่าวันนี้น้องเบียร์เหมือนเจ้าลูซือ
อุ้ย
เฮ้ย
ไม่เหมือนหรอกเขิน
อาจจะมีบางมุมไง
อาจจะมีบางมุมที่คล้ายใช่จริงๆยิ่งไปทำจมูกมาคนยิ่งบอกว่าเออมันคล้ายอะไรอย่างเงี้ย
อยากเปลี่ยนเลยอ่ะอันนี้ว่า8 ปีแล้วเนี่ย
หรอสนใจไหมคะ
มันต้องใส่นี่ไหมคะ
เปลี่ยนเลยอ่ะ
มันต้องอันนี้ไหมแม่ต้องใช้นี่ไหมกระมัง
อ๋อ
หรือยัง
เอาไหมเอาไหม
สำลีเหรอ
สำลี
เอา
สำลี
เอาแ
สำลี
สำล
ก็ได้ใช่ไหม
พอ
ค่ทิชชู่เปียกพอ
ี
จุ่มจุ่ม
ค่ะ
ว้ายน้อง
น้ำม
อันนี้ที่ชู่
เปียก
า
เปียกอยู่นี่
เดี๋ยวจะ มาล้างหน้าให้ดูนะคะทุกคน
ก่อนอยู่นี่แกะแล้วแกะแล้ว
โอ้ my god เป็นการรีวิวที่จริงใจมากค่ะกรุณาล้างไปล้างไปเลยค่ะหน้านะคะวันนี้เราจะมาโชว์นะ
มา เอาอะไรล่ะ
ได
คะ
้
เอาสำลีหรือทิชชู่เปียกดีคะ
สุดพิเศษ
ค่ะ
เอาสำลีหรือทิชชู่เปียก
ทิชชู่ค่ะทิชชู่ได้
เอาทิชชู่
เอาทิชชู่พอเลยอุ้ยเป็นโฟม
อันนี้แบบใช่
อุ๊ย
ไอ
เพราะว่ามัน
ให้
ฟอง
ไม่บาดหน้ามันหอมแล้วก็นุ่มมากหอมพอดีมาก
หอมมากเบียร์
ว้าว
สารสกัดนำเข้าทุกตัว
โอ
นะคะ
้
นี่
สวยทุกท่านเลย
อันนี้ก็คือเราวนได้เลยค่ะเบียร์
จมูกใหม่ดีมาก
วนที่หน้าได้เลยนะคะ
วนที่หน้าได้เลยมันจะค่อยๆคลีนออกใช่เพราะว่าเราจะไม่เอาอะไรไปถูหน้าอันนี้คือละมุนไปกับหน้าเลยใช่
เอ้าเหรอ มันจะเป็น รีเฟกนิดนึงนะ
จะไม่ทำให้
สลับฝั่ง
หน้าแบบว่าอะไรไปขูดหน้า
เดี๋ยวต้องเอาผมไปข้างหลัง
อ่าได้อ่ะขอโทษขอโทษมาพี่โบช่วย
ขอโทษนะคะพี่เจนช่วยนะ
เอาขอบคุณค่ะ
พี่เบียร์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
30แล้วอ่ะ
อุ้ยเท่ากันเลย
เท่ากันปะคะโอเค ตอนแรกก็เกรงใจอยู่แบบว่า
เลย ไม่กล้าเรียกพี่เรียกน้องกัน
เออไม่เออใช่ใช่โอเค
เกิด38เหรอคะ
ใช่ค่ะ
เท่ากันเหมือนกัน
เออโอเควิดีใจเหมือน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันอ่า
อุ้ยดูดิมันออกง่ายมากเลยขออนุญาตซูมค่ะ
เอาซูมนิดนึง
ซูมเลยค่ะเลย
แค่รูปก็ออกเลยค่ะ
วินี่ไงมันออกแล้ว
ออกหมดแล้วค่ะแต่หน้าน้องเบียร์ขาวไงเลยดูไม่ค่อยออกแต่ออกหมดแล้วนะอันนี้เครื่องสำอางออกหมดแล้วบูม
วิ วิ อ่านลองให้ดูครึ่งหน้า ปึ๊บไปเลย
มือตอนนี้คือเป็นเครื่องสำอางหมดแล้วอะเลิศอะ
จริงๆค่ะนี่นะคะ
ทำไมมันง่ายอย่างนี้อะคะพี่
วิออกจริง
เพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อผิวหน้าที่อ่อนเยาว์ค่ะ
เจนขอครึ่งหนึ่งนะเจนขอลองครึ่งหนึ่งด้วย
ล้างแล้วเขาบอกว่าผิวเป็นไข่ต้ม ได้เลยได้เลย
อุ้ย
เลิศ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 
ดีจังเลย
มันเกินไปอ่ะครึ่งหนึ่ง
ผิวละมุน ใช่ค่ะ
โอ้โห
ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งวัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
คุณบูมได้ไหม
แล้วคุณแม่
แล้วก็วนเลยเหรอคะ
เพราะว่าโฟมนุ่มแบบละมุนมากวนได้เลยค่ะ
วนอุ้ย วนเลยเหรอคะ
วนแล้วออก
วันนี้
เอ
โอ้โห
เลยแค่วนก็ออก
อุ้ย
อ
เลย
ดูดิ พี่ แรงมาก
ไม่บาดผิวอันนี้จะมีปลาสารสกัดที่บำรุงด้วยนะคะ ทำให้ผิวชุ่มชื้น
อือหือ
ขอ
พูดได้ไหม
ผ้าเปียก
นี่จ้ามาแล้วจ้าแม่
พูดได้ค่ะชุ่มชื่นอะไรอย่างเงี้ยพูดได้
ขอบคุณ
ชุ่มชื้นค่ะใช่
อุ้ยแรงมากออกหมดแล้ว
โอ้โหเลิศ
อุ๊ย
เออไม่ต้องสวยหรอกหมอบุ๊กเขาไม่เอาเราหรอก <laughs> ขอทิชชู่เปียกหน่อยบูม
ออกจริง ออกจริง
ได้จ้ะ
แรงมาก ง่ายมากนี่เป็นอีกหนึ่งตัวที่บอกเลยว่าควรมีในชีวิตโอ้โห
ดีมากเลย
โอ้โห
เป็นทั้ง cleansing เป็นทั้งโฟมด้วยคือใช้ใน
ค่ะ
แรง
ตัวเดียว
เลิศมาก
มาก
เลย
เลิศมากเป็นทั้ง cleansing ด้วย
อือหือ
โอ้โห
บูมดูดิ
มึงเลิศอ่ะมหาศาล
เบียร์ออกหมดเลยอ่ะ
นี่ไง
แล้วขนตาหลุดด้วย
สองข้าง
อืม
เออ
อ่าอุ๊ยขนตาหลุดเลยเหรอ
อันนี้เรียวมาก
เรียกว่าคนตาหลุดค่ะ
ไม่เป็นไรเบียร์ฟังนะหน้าสดเบียร์น่ะพวกพี่แต่งหน้าก็ยังไม่สู้ค่ะ
อ่า
เออ
เอ้ยพวกเราแต่งหน้าก็ไม่สู้เพื่อน
คือเบียร์หมายถึงว่าแบบต่อให้ติดขนตามันก็ออก
โอ้
แล้วอยู่ใกล้ตามันแสบหรือเปล่า
สุดยอด
อยู่ใกล้ตาแสบหรือเปล่า
แรงมากอะเรามาจับเวลากันเถอะอย่ามัวแต่ดูเลย
ไม่ค่อยค่ะ อ่าได้
ทุกคน 5 นาทีจากเท่าไหร่นะคะราคา
จาก690วันนี้เหลือ290เท่านั้น
โอ้โห
หุย
สองต่อไม่ต้องไปซื้อโฟมไม่ต้องไปซื้อ cleansing อยู่ในแล้วอยู่ในอันเดียวกันเลยค่ะ
แรงมาก
290แต่ว่าแบบในตัวเดียวกันน่ะถือว่าคุ้มมากเลยนะคะวันนี้
ถังขยะมัน
อ๋อ
แรงมากทุกคนอย่ามัวแต่มองค่ะเป็นทั้งโฟมและ cleansing นี่ดูดิเกลี้ยงเลยอ่ะ นี่แค่รอบเดียวนะนี่แค่รอบเดียว
แล้วกลิ่นแบบหอมละมุนด้วย
อือหือ
ใช้แล้วเขาบอกว่า
เช็ดอีกดีกว่า
ผิวเป็นแบบไข่ต้มอะค่ะมันจะเด้งๆนุ่มๆเนียนๆ
หนึ่งขวดใช้ได้นานแค่ไหนคะพี่
ใช้ได้ประมาณ1 เดือนเลยค่ะ
อุ้ยยาวๆเลยอ่ะ
เลิศอะเลิศอะมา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 
เพราะบีบมันใช้นิดเดียวค่ะใช้นิดเดียวก็ออกแล้ว
แล้วเราไปร้องเพลงเยอะอย่างเงี้ยเนาะกลับมาก็แบบว่าเช็ดง่ายๆ
เช็ด
เลิศ
เช็ดบนรถ
แล้วก็นอนเลย
จริงค่ะใช่
ก็ได้ เช็ดบนรถง่ายๆก็ได้ทุกคน
อืม
ชอบจังเลยค่ะมาได้จังหวะมากเมื่อกี้รองพื้นเต็มหน้าพอดี
นุ่มมากเลยอ่ะ
ได้คลีนเลย ได้คลีนเลย
เนาะ
ชื่อแบรนด์ Helix Lumine ค่ะ
เฮลิก
Helix มาจาก Healing ก็คือ Healing your heart Healing your soul
เป็นทั้ง cleansing แล้วโฟมเช็ดหน้า
อ่านี่
เลิศ
ให้ดูค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราแบบว่าล้างหน้าน้ำเลยก็ได้ใช่ปะคะ
อู้
ใช่ค่ะ
บูมขอทิชชู่เปียกเพื่อน
ได้จ้ะ
แต่เดี๋ยวกลัวเลอะทางนี้ก็เลยว่าถ้าใช้ทิชชู่เปียกก็เช็ดออกแล้วค่ะ
และดูหน้าสดเบียร์ก็คือ
อืม
อันนี้ปิดปลายทางเหรอ
แต่ว่าถ้าเราล้างจริงก็
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่ง
เราล้างให้ดูครึ่งหนึ่งเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เราสวยครึ่งเดียวอยู่
อืม อันนี้เราปิดปลายทางเหรอคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะจริงๆเป็นร้านค้าใหม่วันนี้อาจจะแบบกดได้ประมาณเดี๋ยวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวนะหมดเหรอทำไมทุกคนบอกหมดกัน
เรามา ร้านใหม่เหรอถ้าร้านใหม่ก็ได้100
ใช่ค่ะ
ออเดอร์
200ถึงจะ200ค่ะ
มันจะเห็นในคอมเมนต์ทุกคนพิมพ์ว่า
หมด
อ๋อมันหายไปตะกร้าเด้งหายไปค่ะ
ตะกร้าหาย
กล้าเด้งหายใช่ไหม
อ๋อตกใจเลย
โอ้
ทีมเช็คให้หน่อยค่ะ
แรงมากเช็
เพราะว่าอันนี้แบบเห็นไลฟ์คุณเจนนี่ก็เลยได้อาชีพใหม่เลยปกติอยู่ในโรงพยาบาล
ดง่ายมาก อ๋อ
วันนี้ได้ออกมาแล้ว
โอ้ปกติขายในโรงพยาบาล
<laughs> ใช่ค่ะ
งั้นเบียร์ขอล้างอีกครึ่งหนึ่งด้วยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ตะกร้าหายเดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่า ดีดออก มีตะกร้าสำรองไหมคะ มีตะกร้าสำรองเดี๋ยวเช็คให้ค่ะ
เช็คว่าที่ไหน
เพราะเป็นร้านใหม่ทุกคนจ๋าเวลาที่เป็นร้านใหม่ต้องบอกก่อนนะว่า
แค่ง่ายเนาะ
มันจะหมดเร็วนะครับมันจะหมดของดีมันมักจะหมดเร็วนะทุกคนของดีมักจะหมด
เดี๋ยวเจนนี่ทำอันนี้ให้เดี๋ยวจะได้ง่ายอ่ะง่ายแล้ว
โอเคขอบคุณ
เร็วนะ
มันจะได้ง่าย
ค่ะ
เออ
กัน
เฮ้ย
นะ เพราะฉะนั้นเตรียมเลย
ไปอยู่ที่ไหนคะ
จากอะไรนะ
อยู่ที่ไหนนะ
ตอนนี้หรออยู่แถวพระรามสอง
อืม
ใช่ แล้วก็
อยู่
เดี๋ยวสักครู่นะจ๊ะใครยังกดไม่ได้เดี๋ยวสักครู่น
อยู่
สมุทรสาคร
ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ไหมพระรามสองคือสมุทรสาครปะ
ไม่ใช่จ้ะเออกรุงเทพนั่นแหละใช
อ๋อเหรอ่ อ๋ออยู่โซนแถวตรงนี้เลย
จ้ะแถวไอคอน
อ้าว
ใช่ก็ไกลอยู่ไกล
อ๋อ1 นาที1 นาที
<laughs> อยู่ไกล
1 นาทีเดี๋ยวเอามาให้
ทุกคนแต่ถ้าตะกร้าขึ้นรีบเลยนะคะเพราะว่าเป็นร้านใหม่จำกัดออเดอร์นะ
อุ้ยแรงมากดูโฟมใช้ได้ทั้งหน้าเลยอ่ะคือแบบวนไปได้ทั้งหน้าเลยนะเนี่ย
เลิศ
ปกติบางทีเราอาจจะต้องใช้ cleansing ก่อนใช่ไหมคะแล้วเราก็ต้องใช้ที่ล้างหน้าอีกทีหนึ่งแต่อันนี้
อืม ไม่ต้องแล้วค่ะ
ตัวเดียวเลยค่ะ
นี่ค่ะทิชชู่เปียก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ได้โอกาสคลีนหน้ากันเลย
โอ้เหมือนได้สปา
เนาะ
คุณโบลองแบบ spoil ไหมคะว่าแบบกว่าจะเป็นตัวนี้เราใช้เวลานานอะไรยังไงบ้าง
หน้าอยู่นะนี่ อ๋อเวลาเออลืมขอโทษค่ะเดี๋ยวให้2 นาทีใหม่
เดี๋ยวให้
เดี๋ยวจับใหม่อีก2 นาที
อ่ะหนูเกิดให้ มัมมี่ถ้ามันดีขนาดเนี้ยค่ะ
มีการเกริ่นด้วยโอ้โห
กูเกิดไงมึงคำนำสารบัญนะอ่ะมึงคำนำยังอ่ะคำนำก่อนสารบัญคือ มัมมี่กว่าจะได้เป็นโฟมตัวเนี้ยค่ะมันทำยังไงล่ะคะ
อืม
มันผ่านการวิจัยผ่านการคิดค้นมามากกว่า1 ปีนะคะกว่าจะได้เป็นตัวนี้มาดังนั้นก็เชื่อมั่นว่าอยากให้คนไทยได้ใช้ของดี
เออ เออ
ชอบมากเลยอ่ะทุกคนมันง่ายมาก
confirm เพราะว่าเบียร์ไปทำจมูกที่โรงพยาบาลพี่โบมาใช่ไหมคะแล้วแบบว่าทุกๆคนแบบพวกของพวกอะไรพวกเนี้ย product อะดีมากจริงๆค่ะใช่
อืม ดีมากแล้วดูเช็ดสะอาดเลยอ่ะเหมือนเราไปล้างหน้ามาเลยเนาะเหมือนเราไปล้างในห้องน้ำมาเลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เกลี้ยงมากแล้วเห็นความแก้มแดงเลยอ่ะ ตรงนี้แก้มหน้าสดอ่ะจริง
เอ อของเจนนี่ก็เห็นค่ะ
เดี๋ยวจะนี่แก้มเขียว
ไม่เกี่ยว
โอ้ย
ทุกคนจ๋าตอนนี้ยังกดได้อยู่นะตอนนี้ยังกดได้อยู่นะคะแต่ถ้าตะกร้าหมดคือตะกร้าหมดเลยนะคะเพราะว่าเป็นร้านใหม่
เขินเขินเขิน
ก็ถามว่าจมูกโรงพยาบาลไหนคะ
นะคะ
โรงพยาบาล DCH ค่ะ
เลิ
DCH Hospital
ศ
DCH Hospital
ดังอยู่นะ DCS อ่ะอ๋อ
ดัง
โรงพยาบาลดังนะนี่
อินฟูหลายคนไปทำใช่
ของพี่เหรอ
อินฟูอยู่ใช่
ใช่ค่ะ
อุ้ยเลิศ
ค่ะนี่เจ้าของโรงพยาบาลนะคะ
อุ้ย
มาเองเลย
สวัสดี
มาเอง
กูกราบแม่ก่อน
ค่ะ
เลย
แม่สวัสดีค่ะ
อุ้ย
เราดูแล
เพื่
บูมครับ บูมค่ะแม่บูมนะแม่อย่าลืมบูมนะ
อ
บูมนะแม่นะหนูชื่อบูมนะแม่นะ
มาได้เลยมาได้ทุก
ได้ไหมยัง
ชื่อ
ตะกร้าใหม่ได้หรือ
วัน
นายยุทธภูมิแก้วเข้มนะแม่นะ
ยังคะ
อุ้ยเบียร์กำลังจะบอกเลยว่าเฮ้ยเผื่อพี่โบแบบว่าดูแลทุกคนได้อะไรอย่างนี้
ดูแลได้หมดเลยเอาจริงๆวันนี้มาเองไม่ต้องผ่านการตัดสินใจจากใคร
เออ อื
โอ้ย
เราแอปพูเอง
ม
แม่อยู่นี่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นฟังนะครับทุกคนถ้าของไม่
ค่ะ
ตะกร้าหน่อยค่ะตะกร้าใหม่
ดี อันนี้คือโรงพยาบาลนะเราคือเป็นโรงพยาบาลใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
เราจะเอาของไม่ดีออกมาให้ทุกคนไม่ได้นะคะแล้ววันนี้ก็เป็นการเปิดตลาดแบรนด์แม่ชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาร่วมทำมีมกันค่ะ
ตะกร้าได้ยัง
เฮลิกลูมิเน่ค่ะ
Hey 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 yeah hey hey yeah hey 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 hey
เฮ ลิกเฮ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  เฮลิกเฮ
เห็นไหมล่ะ
เออ
นะคะ Hey อะไรนะแม่
ไม่ใช่นักร้องก็อยากจะร้องจังเลยด้านหลัง นักร้องนี่นั่งเงียบเลยมันร้องแต่ละทีเนี่ย ตอนนี้ตะกร้าเราแก้ยังไงอยู่คะทีมงานอัปเดตหน่อยพี่กันพี่บี
เฮริ
ได้ไหมคะ
ตะกร้าเราไปถึงไหนละส่งลิงก์ใหม่แล้วล่ะคะ
มาแล้วใช่ไหมคะ กลับมาแล้วเนาะ
อะ อ๋อมาแล้วโอเครอบนี้ช้าอดหมดแล้วนะ
โอเคทุกคนจ๋าไป
เอ๊ะตะกร้ามาแล้วค่ะ
เย
อ่ะเริ่มช้าอดนี่ดูเช็ดสะอาดมากดู
้ เย้
อืม มีคนถามว่าจมูกหมอไหนคะหมอไหนคะพี่โบ
หมอเชนค่ะ
หมอเชน
อุ้ย
ทั้ง
นั่นเอง
ชื่อหม
ของพี่โบทั้งของน้องเบียร์เลย
ค่ะ
อก็น่าทำแล้วเนาะหมอ
อุ้ยจริงเห
หมอ
เชน
รอ
หน้าเกาหลีมาก
เอ้ย
อุ้ย
<laughs> อะไรอะพูดไปแล้วก็เขิน
เออพูดไปก็เขินเองกัน
เกิดไป แล้วหน้าสดน้องเบียร์คือสวยมาก
ค่ะ
เนาะ
ชมพู
เข้าด้วยกันค่ะเข้าด้วยกันอยู่คนเดียวเขินค่ะ
โอเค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 อยู่เดียวเขินโอเคโอเคโอเค
นี่หน้าสดหน้าสดเจนนี่ก็ใส
โอเคอยู่ไม่มีสิวจัง
ไม่โอเคอยู่เออใสใสเลย
นี่ขออนุญาตเช็ดหน้าผากให้ดูนะคะคือมันเป็นอะไรที่ใช้ง่ายมากแล้วก็เป็นตะกร้าใหม่นะเพราะฉะนั้นช้าอดหมดเลยนะตอนนี้
ตะกร้าตะกร้ามีไหมตะกร้า
มาแล้ว
กำลังมา
ดู
มาเร็วเนาะ
สะอาดตั้งแต่รอบแรกแล้วอะ
นี่ไงมีคนเริ่มกด
เลิศ
ได้แล้วค่ะตะกร้าไม่ขึ้นให้ออกและเข้าใหม่นะ
แล้ว แล้ว ลองออกแล้วเข้าใหม่นะคะ
ตอนนี้ตะกร้ามาแล้ว ทีมงานเช็คหน่อยตะกร้าขึ้นยัง
จาก600กว่าบาทเหลือ200เท่าไหร่เอง
ไม่มีนะเขา
290
294
บอกว่าไม่มี
มีไหม
อ๋อต้องบวกใหม่เอามาแล้วมาแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
มาแล้วค่ะถ้าใครไม่เจอตะกร้าให้ออกแล้วเข้าใหม่นะขึ้นฮอตแล้วตอนนี้
แม่จ๋า นี่เลยกูเกิลก่อนกูเกิลก่อนอีเจกูเกิลก่อนแม่จ๋า
ค่ะ อ๋อมาเร็วมาเร็ว
เนี่ยแม่ทำโรงพยาบาลแล้วมันมีหลาย product มากทำไมแม่จบที่โฟมล้างหน้าคะ
หยุดก่อนเหมือนไม่มีหรอ
จริงๆเริ่มต้นเลยก็คือคุณหมอเวลาจะเข้าห้องผ่าตัดเขาจะวาดหน้าลูกค้าแบบก่อนเข้าทำศัลยกรรมแล้วไอ้ปากกาทางการ
จ้ะ จ้ะ
อืม
แพทย์เนี่ยมันชอบลบไม่ออก
เออ
มันออกยากมากบางทีผ่าตัดเสร็จแล้วยังลบไม่ออกเลย
จ้ะ จ้ะแม่
ได้ไหมคะลูกค้าดูก่อน
ก็เลยคิดค้นเป็น product ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะคะคลีนได้สะอาดมากๆ
ดูหน่อยใช้ช่องอื่นดู
โอ
สุดๆใช่แต่ว่ากว่าจะคลอดออกมาเนี่ยคือวิจัยมาแล้วเป็นปีเพราะว่ามันต้องทำของดีมาจริงๆ
้
อ๋อตะกร้า
ค่ะแม่
ไม่งั้นเดี๋ยวคน้มาด่าเราหนีไม่ได้
ไม่ได
เออเรื่องจริงนะแม่เนาะ
ตะกร้าน่าจะ พี่จ๋าตะกร้าไม่ได้น่าจะแบบว่าร้านใหม่ปะ
ตะกร้าไม่ได้
ใช่ไหมคะ
โอ้ได้นิดเดียวเลย
ส่งลิงก์ให้หน่อย
อันใหม่มาแล้วอ๋อต้องเอาอันใหม่
มันขึ้นว่ายังไงนะคะ
อันใหม่มาแล้วเหรอคะ
แป๊บนึงค่ะอันนี้อันเก่า เดี๋ยวเอาอันใหม่ให้ เดี๋ยวอันนี้อันเก่า สักครู่นะ เดี๋ยวสักครู่นะคะพี่ๆทุกคน ร้านใหม่ก็งี้แหละ
อ่า
เราต้องสู้เฮ้ยไม่เป็นไรเลยค่ะไม่
ขอโทษด้วยนะคะมือใหม่
ไม่เป็นไรเลยแม่มันต้องเรียนรู้อยู่ที่เรียนรู้
เป็นไร
อยู่ที่ยอมรับมันไป
อยู่ที่ยอมรับมัน
เฮ้ย
เติมความคิดสติเราให้ทำ
คนที่สติคือใครมึง ก่อนเลย มันคืออันเดิมเหรอคะพี่ ขึ้นไหมทุกคน อ๋อ
มันเป็นลิงก์เดิม
ตะกร้าเดิมเหรอคะถ้าตะกร้าเดิมไม่น่าจะได้
ไปดูตะกร้าใหม่แม่ต้องอะไรทุกวันวันละหนึ่งออเดอร์ประมาณ1
เนาะ
เดือนมันถึงจะแบบเปิดไม่อันนี้
ได้เลยเดี๋ยวเริ่มทำเลย
แต่ว่าที่จริงถ้าบอกหนูล่วงหน้าหนูแก้ให้ได้เลยนะแต่มันใช้เวลาหลายวันอาจจะแบบอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
เดี๋ยวจองคิวมาใหม่ได้ไหมมาอีกรอบ
ได้
เออเดี๋ยวมาใหม่
มาเลย
เดี๋ยวมาใหม่ดีกว่า
เดี๋ยวรอบหน้าเบียร์เอา product เบียร์มาด้วยดีกว่า
อ่าเคล็ดลับ
เอ้ยขายอะไรน้องเบียร์
เป็น tone up ค่ะใช่
อ๋อโอเค
นี่วันนี้แบบพามา
เป็นแบรนด์เบียร์เองเดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวมา
ได
เคล็ดลับผิว
้
เออ
กระจ่างใสแบบน้องเบียร์
เนาะ
อันนี้คือถ้าเป็นตะกร้าเนี้ยน่าจะไม่ได้เลยยกเว้นว่ามีตะกร้าใหม่มีไหมคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
งั้นเดี๋ยวเราวนให้นะ
เดี๋ยว
ได้ได้
คะรอ
เราให้นะ
เลย
นะคะ
แม่นะ
ได
ขอบคุณ
้
ได้เลยขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ได้เลยขอบคุณ
นะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ฝากชื่อแบรนด์อีกทีนึง
เฮลิกลูมิเน่ค่ะ
เฮ
เย
ลิเฮลิเฮ
ขอบคุณค่
แล้วฝาก
้ขอบคุณนะ
ะ
DCH Hospital
คะ
ได้เลยเดี๋ยวไว้ไปใช้บริการ
เอ อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
เจอกันใหม่นะคะวันนี้ดีใจจังเลยได้เจอตัวจริงวันนี้
ะ ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนสวยมาก
เดี๋ยวไปเตรียมตัวใหม่
ได้
ขอบคุณค่ะ
มาวันนี้วันนี้ได้
ดีใจที่ได้เจอนะ
ค่ะดีใจเช่นกันค่ะขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวไว้มาขายของเบียร์ด้วย
ได้ค่ะ
อันนี้ตอนที่เขายกเลิก